เมื่อวานผมซื้อกองทุนตัวนี้นะครับผม เจ พี ไอ คิว เป็นกองทุนที่จ่ายปันผลนะครับ ประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะเกือบ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ แล้ววันนี้ผมจะเอาข้อมูลเหล่านี้ไปใส่ในแอปติดตามปันผลนะครับ เพื่อที่เราจะดูว่าเป้าหมายเราได้เท่าไหร่แล้วนะครับ แล้วก็แต่ละเดือนเนี้ยเดือนหน้าเดือนถัดไปเราจะได้ปันผลอ่ากี่บาทนะครับ ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะ ราคาหุ้นแล้วก็จำนวนหุ้น เดี๋ยวเราไปดูแอปนะ แอปที่ผมใช้ติดตามปันผลก็จะเป็นแอป Deep Tracker รูปต้นมะพร้าวนะครับ กดเข้าไป เข้ามาหน้าแรกนะครับ ก็จะมีหน้าแบบนี้นะครับผม เป้าหมายผมเซตไว้ที่ สามสิบ ดอลลาร์ต่อเดือนนะ ตอนนี้ได้ สิบหก ดอลลาร์นะครับ แล้วก็ตีเป็น ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายแล้ว ก็สิ่งที่เราติดตามนะครับ ก็จะเอาไว้ดูประมาณนี้ครับผม เดือนกันยาผมได้ สิบห้า ดอลลาร์ แล้วก็เดือนตุลาผมก็จะได้ สิบหกจุดเก้าเก้า เดือนพฤศจิกาผมก็ได้ สิบสี่จุดเก้าเจ็ด นะครับ แล้วตรงนี้ก็เป็น dividend yield นะ ที่ผมทำได้ตอนนี้ หมายถึงว่าหุ้นต่างๆที่ผมซื้อรวมกันแล้วนะครับ เฉลี่ย dividend yield สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับ ทีนี้การเอาไปกรอกนะครับ ผมก็มาที่ portfolio เข้ามาที่พอร์ตแล้ว มาดูข้างบนนิดนึงนะครับ อันนี้คือเป็นยอดรวมทั้งหมดของพอร์ตนะ เงินของเงินทั้งพอร์ตก็อยู่ที่เก้า เก้าร้อยแปดสิบ ดอลลาร์ เฉพาะหุ้นปันผลนะครับในนี้กำไรตัวนี้ เก้าสิบเก้า โอ้ย เก้าสอง เก้าจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ ตีเป็นเงินก็ แปดสิบสอง ดอลลาร์ เรามา add transaction ตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะกรอกข้อมูล เข้ามาก็ให้เราค้นหาหุ้นที่เราซื้อ ผมก็จะกรอกคำว่า จี พี ไอ คิว นะ ผมซื้อตัวนี้นะครับ กดมาเลย กดมาก็จะมีชื่อขึ้นตรงนี้นะครับ เห็นไหม อันนี้กำลังหมุนอยู่ สิ่งที่เราจะใส่นะครับ กรอกก็จะมีวันที่ ผมซื้อวันที่ แปด นะ โอเค เปลี่ยนเป็นที่ แปด กันยาแล้ว แล้วก็จำนวนหุ้นเราก็ไปก็ไปเอามาจากแอป dime เมื่อกี้ อันนี้ผมก็ไปเอาข้อมูลมาแล้วนะครับ number of share จำนวนหุ้นนะ เราใส่ทุกทศนิยมเลยนะครับ ผมซื้อได้ สาม หุ้น สามจุดศูนย์สามสามหนึ่งสี่สามเจ็ด แล้วก็ราคาถึงแม้ว่ามันจะขึ้นให้แต่ว่าเราก็ต้องกดกรอกอยู่ดีนะครับ ห้าสิบ จุดเก้าเก้า นะ โอเค เอ่อ แล้วก็กด add ข้างล่างเลยนะครับ เรียบร้อย ไปดูที่หน้าแดชบอร์ด พอมาข้างหน้าหน้าแรกนะครับผมก็จะเห็นว่าตรงนี้เพิ่มขึ้นแล้วนะ เมื่อกี้ สิบหก กว่าดอลลาร์นะครับ สิบหก ตอนนี้ขึ้นเป็น สิบเจ็ดจุดหกสี่ แล้ว แล้วก็ตอนนี้ก็ขึ้นจาก ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ เป็น ห้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายนะครับ ตัว Dividend Yield ก็จะลดลงครับผม ค่าเฉลี่ยก็จะลดลงอยู่ ยี่สิบเจ็ด เมื่อกี้ สามสิบ เนาะ เพราะว่าเราซื้อหุ้นหรือว่ากองทุนที่ตัวที่ อ่า Dividend Yield นะครับ ต่ำกว่านะครับ ต่ำกว่าค่าเฉลี่ยเมื่อกี้ มันก็เลยดึงลงนะครับผม อ่า เพราะฉะนั้นเดือนตุลานะครับผมก็จะได้ สิบแปด ดอลลาร์ เดือนพฤศจิกาก็เป็น สิบหก ดอลลาร์นะครับ ทีนี้มาดูข้างล่างนิดหนึ่ง มาดูที่ Port Allocation เป็นสัดส่วนของพอร์ตนะครับ สัดส่วนที่เยอะที่สุดก็จะเป็น เจ อี พี คิว นะ อยู่ที่ ห้าสิบแปดจุดสองหก เปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะ แล้วก็รองลงมาก็จะเป็น คิว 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 ไอ นะครับ สิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ที่สี่ก็จะเป็น G- จี พี ไอ คิว สิบสามเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ แล้วก็ เอ็ม เอส ที วาย สิบเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เอส ที วาย เนี่ยผมจำกัดไว้ไม่ให้เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ตนะฮะ เพราะว่าเขาเป็นตัวที่เสี่ยงที่สุด เสี่ยงที่ราคาเขาจะลงเรื่อยๆแบบนี้ ผมก็เลยจำกัดไว้ในสัดส่วนที่ผมยอมเสียได้นะฮะ ก็คือถ้าเขาลงผมก็ไม่ซีเรียส เพราะว่าในจำนวนเงินนั้นผมเสียไปได้นะ หลักพันแบบเนี้ย อ่า ประมาณ สามพัน ใช่ไหม มีที่ผมมีไว้ในพอร์ตเมื่อกี้ ตอนเนี้ยครับผม ก็เสียได้ สามพัน แต่ว่าปันผลเขาเยอะที่สุดนะครับ มาดู มาดูข้างล่างสุดนะ Dividend Dis- เอ่อ Distribution เอ็ม เอส ที วาย เป็นตัวที่มีอยู่ในพอร์ตแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะ สัดส่วน แต่ว่าเขาจ่ายปันผลเยอะที่สุดเลยนะครับ อ่ะ ดูเป็นเปอร์เซ็นต์แล้วกัน ก็ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต รองลงมาก็จะเป็น เจ อี พี คิว นะครับ เงินทั้งหมดนะที่ได้จาก ได้จาก เจ อี พี คิว ก็อยู่ที่ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็ คิว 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 ไอ สิบเปอร์เซ็นต์ จี พี ไอ คิว ก็แค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็วันนี้ก็โอเคครับผม